เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขา แล้วแบบสามารถมองไปด้านข้างนี่เป็นทิวทัศน์แบบสวยมากทุกคนประมาณนั้นเลย คือตอนยาดามานี่ก็คือเคยมาครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยคือเคยได้ยินคนอื่นเขาบอกว่าที่นี่คือแบบสวยมาก แต่แบบพอเจอจริงๆแล้วแบบมันว้าวจริงๆอะทุกคนเมื่อกี้นี้นะเจอฝรั่งเขายังบอกว้าว Amazing อะแสดงว่ามันต้องสวยจริงๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยาดา Channel อี พี สี่ วันนี้ยาดาจะพาทุกคนมาพบกับปราสาทหินพนมรุ้งค่ะทุกคน ซึ่งอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง จาก อี พี สาม ที่เราไปที่พระวิหารเนาะขึ้นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยววันนี้ยาดาจะพาทุกคนมาพบกับปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งอยู่บนยอดเขา คือแบบสวยมากทุกคน คือตอนที่เดินเข้ามานี่คือแบบบรรยากาศแบบดี คือแบบรู้สึกว้าวเลยทุกคน เพราะอะไรแบบเฮ้ยมันยิ่งใหญ่มากอะทุกคน คือเดินเข้ามานี่แบบเป็นทางเป็นถนนนี่แบบเข้าใจแบบอารมณ์แบบมีเมืองปราสาทอยู่ด้านบนภูเขาปะประมาณนั้นเลย คือตอนยาดามานี่ก็คือเคยมาครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย คือเคยได้ยินคนอื่นเขาบอกว่าที่นี่คือแบบสวยมาก แต่แบบพอเจอจริงๆแล้วแบบมันว้าวจริงๆอะทุกคน เมื่อกี้นี้นะเจอฝรั่งเขายังบอกว้าว Amazing อะแสดงว่ามันต้องสวยจริงๆ ซึ่งก็สวยอย่างที่สมคำล่ำลือจริงๆ ให้คะแนนก็คือ สิบ คะแนนไปเลยจ้า ก็คือ feel ของที่นี่เวลามาเที่ยวก็คือประมาณว่าอารมณ์แบบเข้ามาในอีกยุคนึงอะทุกคน เพราะว่ารอบข้างเนี่ย location ตรงนี้ก็คืออยู่บนภูเขาอะทุกคน เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขา แล้วแบบสามารถมองไปด้านข้างนี่เป็นทิวทัศน์แบบสวยมากทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างแบบอุ้ยมาตอนกลางวันไง มันก็จะแบบแดดจ้านิดนึง เดี๋ยวขอฝากนิดนึงก็คือตอนเข้ามานะคะ ก็คือต้องเสียค่าบัตรเข้ามาคนละ ยี่สิบ บาท อืม คนละ ยี่สิบ บาท แล้วตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวก็คือต้องใส่แมสเข้ามาด้วย มีจุดคัดกรองก็คือต้องวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองนะคะ แล้วสำหรับสุภาพสตรีก็คือต้องแต่งตัวสุภาพก็คือไม่ใส่กางเกงขาสั้นเนาะ คือถ้าใครใส่กางเกงขาสั้นมาเนี่ยก็คือต้องเตรียมผ้าเพื่อที่จะมาโพกหรือว่ามาปิดไว้ หรือว่าเปลี่ยนกางเกงเลย มาเปลี่ยนด้านบนได้ แล้วก็ไม่ใส่แบบแต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ อันนี้ขอความร่วมมือนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของ feel บรรยากาศที่นี่ก็คือแบบดีอะทุกคน ได้ยินมีคนนักท่องเที่ยวบางคนแบบบอกว่าที่นี่สวยพอๆกับเขาพระวิหาร ก็เลยรู้สึกว่าเออถึงแบบยาดาจะพลาดที่เข้าเขาพระวิหารไม่ได้เมื่อวานใช่ไหม แต่ก็เออยังปลอบใจนิดนึง ปลอบใจตัวเองว่าแวะมาที่ปราสาทหินพนมรุ้ง ก็คือก็คงเป็นอารมณ์เดียวกันอะไรประมาณนี้ แต่เขาบอกว่าที่นี่กับเขาพระวิหารก็คือสวยเหมือนกัน บรรยากาศดีค่ะ น่าเที่ยวมากๆเลย แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะ อย่าลืมนะคะ ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
Okay. Okay. Yeah.